เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะฮะวันนี้เรามาอยู่เกม Minecraft อยู่ใน part ที่ เท่าไหร่วะไม่ได้อัดนาน ก็ต้องขอโทษทุกคนกันเลยนะฮะที่ไม่ค่อยได้อัดคลิป Minecraft เลยก็เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆนะครับช่วงนี้แบบ มีปัญหาหลายอย่างนะครับ ถมกันเข้ามานะก็เลยไม่ค่อยว่างแบบ จะกลัวมาทำอะไรสองอันเนี่ย ก็ไม่ค่อยว่างแบบทำทำคลิปให้นะครับก็ต้องขออภัยทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็ ก็ตามนั้นแหละ นะครับไม่ค่อยว่างจริงๆ นะเพราะว่ามีเรื่องหลายๆอย่างแล้วก็ เดี๋ยวว่าถ้าว่างจริงๆเดี๋ยวก็จะพยายามอัพคลิปให้อะไรอย่างเงี้ย you know เออวันนี้เราจะไปทำฟาร์มข้าวเพิ่มกันครับ ไปหาทำฟาร์มข้าวดีกว่า แต่อันนี้เรายังทำเราก็ทำเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวไหนดูวัวเราหน่อยสิ วัวจ๋า วัวจ๋ามานี่นะจ้าวัววัวมามามากินข้าวก่อนวะวัวมึงแดกไปแดกไป เออทำดี เดี๋ยวเราจะทำโรงงานข้าวครับโรงงานข้าวข้าวเลย เอ่มอันนี้เล้าไก่น่าไข่ไก่เยอะจังวะ น่าเยอะแล้วอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปลงเหมืองบ้างดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีแร่เลยอ่ะ คือต้องการ diamond มากตอนนี้ เดี๋ยวค่อยทำฟาร์มข้าวแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะก็เดี๋ยวขอไปลง ลงเหมืองก่อนเออเดี๋ยวฟาร์มข้าวไว้ที่หลัง สาม เพราะว่า เดี๋ยวเราไม่มีแบบเดมผมอยากได้ diamond อ่ะเพราะว่าเอามาทำพวก อยากได้ diamond อ่ะแล้วไปขุดไปนรกอ่ะแล้วเอาไอ้เนี่ย เออไหนวะ นี่นี่นี่ผมต้องการไอ้เครื่องนี้ ซึ่งมันต้องการไอ้นี่ไง ซึ่งไอ้นี่มันอยู่นรกไงประเด็นเนี่ยโอเคป่ะ คือมันอยู่นรกครับ ซึ่งเราต้องไปเอา เออเพชรมาก่อน you know ไปลุย <laughs> ไอสัตว์ไม่มีอาหารแป๊บนึงข้าวก่อน <laughs> ข้าวไม่มีจะกิน โอเคไป เออเดี๋ยวเราลงหาเหมืองตรงตรงไหนดิ ตรงนี้มันไม่ใช่เหมืองอะเฮ้ย ตรงนี้มันไม่ใช่อ่ะ เออเฮ้ยตรงนี้อ่ะเฮ้ยทำไมมันเหมือนมันตื้นๆนั่นไงกูว่าแล้ว แหมหลอกพี่ไม่ได้หรอกน้องพี่นี่ตาดีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหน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 ตรงไหนพอจะมี อ่าเหมืองไหมตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเจอละเจอละ เหมืองปะวะ ฮัลโหล เอิมอยู่ใช่เหมืองหรือเปล่าใช่เลยครับแต่ว่าเรามาแล้วเหมืองตรงนี้ หาเหมืองตรงอื่นดิ อืมเดี๋ยวจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ไปไกล ไปไกลซะเหลือเกินนะเฮ้ย ไปตรงนี้ก็ไม่มีเหมืองมันจะหายากไปไหนวะเนี่ย ฮัลโหลเหมือง เมืองเมืองเมืองพี่ต้องการเมืองเหลือเกิน เมืองจ้าเอ้าเมืองอยู่ไหนจ้า โอเคครับเราหาเหมืองไม่เจอเราก็ขุดหาแม่งเลยแล้วกัน ไอ้บ้าเอ้ยแล้วทำไมกูไม่ขุดอยู่แถวบ้านกูวะทำไมกูต้องมาไกลขนาดนี้ด้วย เราไม่อยากให้แถวบ้านเราเป็นแบบเป็นรูนะฮะเราก็เลยต้องแบบ มาขุดแถวๆนี้กันเออไม่อยากให้บ้านแบบเป็นรู มีรูรูรูเยอะอะเออต้องมาทำไกลๆบ้านหน่อย เดี๋ยวจะมีการทำ เดี๋ยวเรื่อง monster เนี่ยแม่งมีคนแบบพี่ครับตอนไหน monster จะมาตอนไหน monster จะมาก็ต้องรอกันหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้แบบจะมีเวลาว่างยี่สิบสี่ชั่วโมงอัดให้ไงเออเดี๋ยวขอให้ได้คอมใหม่ก่อนแล้วกันช่วงนี้ก็ทำงานหาเงินซื้อคอมใหม่อยู่นะครับก็อย่าเพิ่งรีบนะจ๊ะตามนั้นเลยแล้วก็อยากให้แบบถ้าอยากให้แบบเออ ลงคลิปเร็วๆก็ หาแชร์ดิแชร์คลิปดิแบบคนยอดวิวเยอะๆอะไรประมาณนี้มันมีแบบคือมันมีกำลังใจในการทำคลิปอะ you know เออเข้าใจว่าแบบ มันมีกำลังใจอะกำลังใจในการทำคลิปมากถ้าแบบคน sub เยอะอะไรประมาณเนี้ยเออคน sub เร็วเออหรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้ก็สอบกันอะไรวะโอ้โหดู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  มึงกะจะฆ่ากูเลยใช่ไหมเนี่ย นะ <laughs> Diamond diamond เย้กูเจอเพชรแล้วกูเจอเพชรแล้วเดี๋ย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 วเย้ตอนนี้นะฮะเราเจอเพชรแล้วนะครับเราจะต้องไปเอาเพชรตรงนั้น ซึ่งมันอยู่ค่อนข้างจะลึกเลย นะฮะซึ่งเรามีโอกาสที่จะตายสูง เพราะฉะนั้นเราต้องไปแบบระมัดระวัง เพราะแถวนี้ลาวาค่อนข้างเยอะ diamond diamond ในที่สุดเราก็เจอข้าเจอเจ้าจนได้ แล้วเราจะลงไปยังไงอะ เราต้องขุดเลาะเลาะเลาะ <laughs> ขุดทำ โขดหินลงไป you know โอเคขุดลงไปเลย diamond อยู่ข้างล่างพี่ต้องการขอสักสามเม็ดเนี่ยจ้าเอ๋บัดดีจ้าขอสักสามเม็ดได้ไหม สามเม็ด สามอันน่ะ สามอันอู้สามอันก็พอใจโอ้โหชิบหายเลยฮะมึงจะปาโอ้โหมึงจะปาเลยมาไกลขนาดนี้ เดี๋ยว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 โดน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 ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน โอ้โหเลือดหมดแน่เลยอ่ะ ต้องยี่สิบกว่าวิ โอเคเดี๋ยวเราขุดลงไปข้างล่างเพื่อหนีไอ้พ่อมดก่อนแล้วกัน ไม่มันปามาได้ไงวะโคตรไกลเลยแซ่ด ไอ เลือดกูไอ้ห่าเอ้ยเลือดกู เหลือไปครึ่งหัวใจ ยาพิษนี่มันจะไม่ตายนะบอกเลยมันจะเหลือแค่ครึ่งหัวใจเนี่ยครับมันจะเหลือไว้ให้เราครึ่งหัวใจ นะยาพิษเนี่ยถ้าเราโดนไม่ต้องไปกลัวตาย โอ้ no กูไปลงกูลงไปต่อก็ได้วะ ไม่อยากโผล่หน้าไปให้มันเห็นเท่าไหร่อ่ะ ปิดไว้เลยโอ้โหทองขุดทองเลย ทองจ๋าพี่ต้องการทองเหลือเกิน Oh no โอ้ยเฮ้ยมึงอยู่กันเยอะจังวะ มึงอยู่กันเยอะจังวะ เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเรารอรอเลือดเราเต็มครับรอเลือดอ่าล่วงไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไอ้ควาย เอาเอาสองสองสองตัวที่สองล่วงไปล่วงไปสิอย่าอย่าดื้ออย่าดื้อลงไปลงไปอ่ะลงไปลงไปอ่ะอย่างงั้นอย่างงั้น แม่บอกบอกบอกง่ายเหมือนกันนี่เราอะ โดดครับป้าบโอเค ตัวพวกนั้นก็มันน่าจะใช้ยายาฮิวให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเราต้อง โอ้โหเชี่ยมึงออกไปไกลๆเลยไป โอ้โห อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ย โอเคเดี๋ยวเราต้องสร้างกำแพง กั้นนะครับกั้นก่อน เย่โอ้โหเย็ดเคหลับใน โอ้โหกูน่าจะเอาธนูไปด้วยเดี๋ยว กลับไปใหม่กลับไปใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธนูธนู ไอ้ป้าเอ้ยเราเราจะลงไปไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของกูเดี๋ยว อุตส่าห์เจอเพชรแล้วแต่มันมีอุปสรรคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุปสรรคเหรอ อุปสรรคเยอะใช่ไหม เอ่อมามึงอุปสรรคเยอะใช่ไหม อุปสรรคเยอะมากใช่ไหมกูไปเรียนรู้การคราฟมาแล้ว ไหนอยู่ไหนวะเอ้า เดี๋ยวครับเอ่ออ๋อในตัว <laughs> กูก็หาอยู่ไอ้บ้าเอ้ย อ่า มากูเรียนรู้มาแล้ว โอ้โหกูไปฝึกมาแล้วมึงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ แม่พ่อจะยิงให้หน้าสั่นเชียว ไปลุยเว้ย เดี๋ยวเราจะทำอาวุธหลักเราเป็นธนูเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามัน จะให้พูดยังไงดีอะมัน มันมันมันปลอดภัยดีอะเออเมื่อกี้แม่งทำไมตายวะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูดูว่าเลือดกูจะเหลือสักเท่าไหร่อะหนึ่งครึ่งหัวใจอะไรอย่างงี้ อ่าแล้วหลุมอยู่ตรงไหนหลุมอยู่ตรงนี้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 จำได้จำได้ นี่เลย you know ไปลงไปครับ โอ้โหไม่ลึกนะไม่ลึกแต่เราลงไปยิงพวกมันตายซะก่อนแล้วเราค่อย ค่อยว่ากัน <laughs> ซึ่งไอ เออไออะไรอะพ่อมดนี่ค่อนข้างจะถึก นะพูดอะไร creeper creeper creep creeper เหรอ creeper เหรอ ล่วงดิมึง ล่วงดิมึงล่วงดิมึง ไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวเราต้องฆ่าพ่อมดครับ เออ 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 อ้าวตายโอเคเรียบร้อยแมงมุมแมงมุมอ่ะอ้าวเชี่ย อะไรยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนแมงมุมเลย เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลย อย่าแดกกูเลยกูกูยอมแล้วอย่ามาฆ่าอะไรกูเลยไอ้เหี้ยกระสุนหมด โดดเลย เอากูอย่าเดี๋ยวมึงอย่าโดดลงมานะ โอเคครับเราได้ของเราคืนละ โอ้ย มันจะยากอะไรขนาดนี้เนี่ยก็แค่ diamond โอ้ no เชี่ยเอาของกูมาโอเค โอเคครับอาจจะได้ยินเสียงแบบคนตอกเติกเติกเติกนะเพราะตอนนี้ก็ทำรั้วบ้านอยู่ นี่ครับพ่อแม่จ้างเขามาทำรั้วบ้าน <laughs> มันอยากจะมีเสียงเข้านิดนึงนะฮะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะก็บอกแล้วว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างไง เออการทำรั้วบ้านนี่แหละกูไม่ค่อยว่างเลย เอ้ยจะ อืมเราจะมาดูนะฮะว่า diamond เราจะได้สักกี่เม็ดกันเชียวเฮ้ยเจ้าอ๋อ โอ้โหเยี่ยสองเม็ดอีกเม็ดเดียว อีกเม็ดเดียว เฮ้ยอีกเม็ดเดียวให้กูไม่ได้เหรอ หาอีกเม็ดดิ อีกเม็ดเม็ดหนึ่ง you know เฮ้ยเอาเอาเหล็กไปด้วยครับเหล็กเหล็กเหล็กคือสิ่งที่เราต้องการ มากๆนะครับบอกเลยคือเราต้องการเหล็กมากๆ ปะ เพราะเราเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปทำเครื่องเครื่องอัตโนมัติเนี่ยเราต้องใช้เหล็กค่อนข้างเยอะ นะครับเราจะทำเครื่องอัตโนมัติแบบเยอะๆเลย เอาแบบเป็นอาณาจักรอ่ะกูจะสร้างอาณาจักรอ่ะเออ part ที่แล้วก็บอกจะสร้างปราสาทก็ไม่ได้สักที part นี้ก็มาบอกสร้างอาณาจักร <laughs> รอดูอาณาจักรจะไม่ได้ โอเค โอ้โหเหล็กค่อนข้างเยอะครับเราต้องขุดขุดเหล็กนี่ต้องขุดไปให้หมดเลย redstone ด้วยเพราะเราต้องการ redstone เพื่อเอาไปทำวงจร you know ไอ้ต้องการเออหามึงเอ้ย มาพังยากเลย พังง่ายเลยเท้บ่ได้พังยากจังน้อยเด้อนะเฮ้ย เพชรบ่นั่นน่ะเฮ้ยเพชรแมนเท้ปะโถ โอ้หำเพชรอยู่นี่ก็บ่บอกกัน แม่ตัวเออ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 เดี๋ยว <laughs> เยี่ยมว่าไงเนี่ย เออมึงเฮ็ดหยังกูมึงเฮ็ดหยังกูมึงอย่าเอา คือบ่เฮียลงไปเฮียลงไปแม่ คือซิบ่มีอีกมา น่าจะไม่มาอีกแล้วใช่ไหม เยสหนึ่งเมตรก็พอใจ <laughs> เอ่อมี redstone อยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวเราไปโด redstone มาไว้ดีกว่า เนอะ เพราะเราต้องการ redstone เนอะ นี่ก็ โอเคนึกว่าลาวาจะรั่วลงมาแล้วก็มาเผากูตายอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ไม่ได้ ใส่เกราะก่อน <laughs> กันตาย yeah โอ้ทำไมมันต้องมาอยู่ใกล้ๆลาวาด้วยวะเนี่ยไม่เข้าใจ แม่งยิ่งอันตรายอยู่ถ้ากูตายขึ้นมานี่ของหายทั้งยวงเลยนะเนี่ย ไม่ได้ครับเราต้องอย่าให้ตาย อืมขุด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  อันนี้คือดวงดวงดีมากเลยแม่งขุดมาแล้วไม่เจอเหมืองเนี่ย เอา ใส่ไว้ เย่ แล้วก็ไปด้านนี้ปุ๊บโอเคแล้วก็วางรัวๆแล้วก็ขุดเหล็กครับตามธรรมเนียมอย่าล่วงสิ เย่ เย่มาได้แล้ว แต่ว่าเราต้องเอาไอ้นี่มาก่อนอะ ชืบเรียบร้อย เฮ้ยทางนั้นเหมือนโอ้โหเหล็กจ๋า ก็มีน้องนะครับทักมาใน Facebook you know แล้วก็เข้าไปคุยในกาลีน่านะครับว่า พี่ครับอยาก cast เกมนะครับแต่ไม่มีใครรู้จักช่องผมเลย นะแล้วผมอยาก cast กับพี่โปรโมทช่องให้ผมหน่อย นะฮะมีคนมาแบบมาขอให้โปรโมทช่องให้มากเลยนะครับพี่บอกว่า ขอปฏิเสธนะครับเรื่องโปรโมทช่อง ไม่ใช่ว่าไม่อยากโปรโมทช่องให้กับพวก คนที่เขา subscribe น้อยๆไม่อยากทำให้แบบคนไปสนใจช่องอื่นให้มาสนใจแต่ช่องตัวเองผมไม่ใช่หมายความว่าอย่างนี้นะคืออยากจะบอกหลายคนที่มาบอกขอให้โปรโมทช่องนะครับว่า อ่าใช้ตัวแทนตัวเองว่าพี่เลยกันพี่เนี่ยไม่เคยไปให้ใครโปรโมทช่องเลยนะ พี่ทำ channel มา กูเหนื่อยอ่ะคือแบบ <laughs> กูทำ channel มาเราต้องทำด้วยตัวเองเว้ยเราอย่าไปให้ใครโปรโมทให้ นะครับบอกเลยเราอย่าไปให้ใครโปรโมทเราต้องทำด้วยตัวเองเว้ยคือที่ สองหมื่น sub เนี่ยไม่ใช่ว่ากูไปโปรโมทนะไม่ไม่รู้ว่าใครเอาไปโปรโมทนะแต่ผมไม่เคยโปรโมทช่องตัวเองเลยเว้ยไม่เคยแบบไปหาพวกนัก cast เกมแบบ ดังๆ subscribe สี่ห้าหมื่นแล้วก็เฮ้ยเพื่อนโปรโมทให้หน่อยดิไม่เคยครับผมไม่เคยเลย เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย cast ด้วยตัวเองดีกว่าเออไปด้วยตัวเองดีกว่ามันจะมันจะง่ายกว่านะเออเลยไม่อยากจะแบบ คือเรามาลำบากอะ คือเรามาลำบากแล้วเขามาแบบ พี่ครับขอ cast ด้วยดิ subscribe ห้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ คือผมทำคลิปมากูลำบากแทบตายมึงมาเอาสบายทีหลังเงี้ยนะมันก็ไม่ได้ครับก็ต้อง ก็ต้องฝากด้วยนะครับว่าไปด้วยตัวเองดีที่สุดนะครับแล้วก็ไป cast เกมซะให้เป็นตัวของตัวเอง นัก cast เกมทั่วโลกพูดคำนี้ <laughs> คำเดียวกับกูทั้งทั้งนั้นนะครับผมก็ไปดูคนอื่นมาเหมือนกันเขาบอกว่าให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด นะก็ลองไป cast กันดู you know แล้วใครที่สนใจการ cast เกมนะครับเดี๋ยวจะ ให้ไหมให้สอนแบบตัดต่อเออวิธีแปลงไฟล์ใช้โปรแกรมอะไรอัดให้สอนไหม อืมถ้าอยากให้สอนก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวทำคลิปสอนให้แล้วกันว่าผมใช้โปรแกรมอะไรใช้นู่นใช้นี่ใช้ยังไงเป็นนัก cast เกมต้องมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับก็ต้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปสอนให้แล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากเข้ามาในวงการ caster ของเรา you know ตอนนี้ผมอยู่ใน จะพูดว่าไงดีอะตอนนี้ผมอยู่ในค่ายของ โอ เอส Caster นะ เออ ตอนนี้ผมอยู่ในค่ายของ โอ เอส Caster นะครับ เอ่อ ก็เหนื่อยอะกว่าจะมาถึงนี่ได้ <laughs> ไม่ทำคลิปมากี่เดือนแล้ว เจ็ดเดือนแล้วนะครับ ก็มาอยู่ใน โอ เอส เลยนะครับ ส่วนใครก็แบบมีคนทักมาเยอะพี่อยากเข้า โอ เอส กับพี่อ่ะ ใครที่อยากเข้า โอ เอส นะครับ ตอนอันดับแรกต้องอย่ามีลิขสิทธิ์ อย่าทำคลิปติดลิขสิทธิ์ นะฮะ บอกเลย แล้วก็ส่วนคำหยาบนะครับ กฎของ YouTube คำหยาบสามารถพูดได้นะครับ แต่ว่าแบบหยาบพูดหยาบแล้วด่าคนอื่นอ่ะ อันเนี้ยไม่ได้นะ ไอ้ที่แบบที่ผมพูดในคลิปอะไรวะ กระโดดอ่ะ เออ ที่กูพูดในคลิปกระโดดอ่ะ อันนั้นกวนตีนกันเฉยๆนะครับ ไม่ได้ด่ากันนะฮะ กวนตีนกันเฉยๆ โอ้โห ดูดูดูเชี่ย ไอ้เหี้ยเกือบล่วงแล้ว อันนั้นก็กวนตีนกันเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีการฟ้องร้องแบบ เฮ้ย คุณมาด่าผมได้ไง ไม่มีการฟ้องร้องกันนะ เออ ช่องไม่โดนปิดหรอกครับ อืม อันนั้นอ่ะ แบบนั้น แบบนั้นไม่เป็นไร นะ พูดคำหยาบได้นะฮะ ตามนั้นนะ you know หวังว่าพวกยูคงจะเข้าใจ ตอนนี้เราได้มาแล้ว เพชรไดมอนด์สามเม็ด แล้วก็ตอนนี้เราจะข้ามไปฝั่งนี้เพื่อมาขุด เอ่อ เอ่อ ได้ไออะไรนะ เอ่อ เขาเรียกว่า อะไร เสียงอะไร เสียงอะไร อย่ามาอย่างนี้สิ ฉันก็กลัวเหมือนกันนะ จะทำเสียงแห่มางั้นสิ โอเคปะ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนี้ มันจะล่วงไหมเนี่ย คงไม่ล่วงหรอกเนาะ กลัวไอเนี่ย กลัวแบบมีตัวอะไรแบบยิงป๊วกล่วงปั๊บ ลาวาแดกคึบ โอ้โห เรียบร้อย บอกเลย นาทีนี้กลับบ้านเกิดทันที โอ้โห ด้านบนครับ เราต้องขึ้นไปด้านบนใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยวเราจะเอา pickaxe ที่เหลืออยู่เนี่ย ขุดถ่านให้หมดเลยแล้วกัน อ่า โอเค ได้ห้าก้อน โอ้โห โคตรเยอะเลยแซ่ด แล้วขึ้นไปไงเนี่ย อืม ขึ้นไปได้ดิ มันต้องขึ้นไปได้ดิ อ่ะ ต่อขึ้นอย่างเงี้ย เอาเหี้ยหัวชน อะชึบ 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 ยังได้อยู่ครับ ชึบ อะจับ อะจับ อะชึบ อะชึบ เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็การที่เราจะ cast เกมเนี่ย คือ อย่าทำเสียงงั้นสิ แหม ใจคอไม่ดีเลยนะ เฮ้ย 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 การที่ ไอ้เหี้ยเอ้ย การที่เราจะ cast เกมเนี่ย อยากจะบอกว่า คือมันจะมีอุปสรรคนะ ก็คืออุปสรรคของพี่เนี่ย ก็คือแบบ นักเลงคีย์บอร์ดนะครับ ไอ้พวกที่แบบเข้ามาด่า นะฮะ ก็คือ อยากให้ทุกคนคิดเหมือนพี่เว้ย คือแบบ คิดไปซะว่า เขาเข้ามาด่าเรา แต่เราได้ยอดวิวอะ เออ แค่นั้น คิดแค่นั้นครับ เอ่อ เข้ามาด่า มันไม่ได้ประโยชน์ครับ ไอ้พวกที่เข้ามาด่า มันไม่ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรของพวกมันเลย แต่ว่าเราอะ พวกเราอะ ไอ้คนที่ทำคลิปอะ ได้ยอดวิว แล้วก็ได้ตังค์ นะครับ ก็ให้เขาด่ามาเหอะ ให้เขาลุมด่าเลย มึงบอกมันเลย เอาไปแชร์ด่ากันเหอะ จริงๆ นะครับ ฟังไว้เลยนะว่า อยากถ้าเจอพวกด่าปล่อยให้ด่าไปคือมันจะต้องคลิกเข้ามาดูคลิปเราแหละ แล้วเราจะได้ยอดวิวเว้ย พอเราได้ยอดวิวปุ๊บ เราเอายอดวิวไปเป็นเงินได้เว้ยคือมันเข้ามาด่าแต่เราได้ตังค์อ่ะเออมึงคิดมึงคิดอย่างนี้เลยจริงๆ <laughs> มึงคิดอย่างนี้เลยจริงๆให้มันเข้ามาด่าเหอะไอ้พวกที่เข้ามาด่านะครับคิดอย่างนี้เลยนะครับอย่าไปสนใจครับเขาจะมาด่าไอ้ควายไอ้กากไอ้นู่นไอ้นี่ช่างครับอย่าไปสนใจเออมันเข้ามาด่าเราได้ตังค์ก็คิดซะงั้นนะอ้าวไอ้เชี่ยกูไม่ได้ปิดประตูบ้านเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรเข้าไปอยู่ในบ้านกูรอกูใช่ไหม โอเค อ่าโอเคโอ้โหได้แร่มาเยอะมาก ตอนนี้นะฮะเราได้มาแล้ว pickaxe diamond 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 อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเยี่ยโคตรภาคภูมิใจได้ diamond มาแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยไปไปตายตั้งรอบหนึ่ง โอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ โหดเฟี้ยวก็เจียวโหดกันเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคป่ะเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามาต่อกันการไปนรกกันนะฮะก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเจอปืนครับผมเฮ้ย Enderman ไอ้เหี้ยไม่อยากยุ่งว่ะไอ้เหี้ยแม่งโหดจริง